โหบรรยากาศแถวนี้ไถกลบกันหมดแล้ว ไถแปรไถกลบ ถึงแล้วครับ บ้านบึงนครตำบลบ้านบึงอำเภอขวาวสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่เห็นป้ายไหมครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับนันทวันภาพยนตร์ทุกท่านทุกคนเลยครับที่รับชมทางช่อง YouTube บองดำดำแต่งอินดี้ จัดงานอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> ถามใครดี ต้องถามเขาก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าจัดงานอยู่ตรงไหน ไหนนะไหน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 ผลให้ถาม มีบ่ มีให้ถามบ่ โอ้เห็นคนเยอะๆนะ เดี๋ยว วนไปก่อน งานอะไรเอ่ย โอ้เห็นรถ เครื่องปั่นไฟแล้วครับ อ๋อนันทวันเคยมาลงที่วัดอยู่ครับ มาลงที่วัดนี่แหละตอนนั้น นี่ไงเห็นไหมรถหน่วย เดี๋ยวไปจอดรถในวัดดีกว่าครับ โอ้ทีมงานไม่ต้องแบก <laughs> โอ้ขมักเขม้นลงตู้เสร็จแล้วข้างหนึ่ง จอดในวัดนี่แหละครับแล้วลงไปทักทายทีมงาน นี่ครับ แต่ก่อนผมเคยมาดูนันทวันอยู่นะ ตั้งจอฝั่งทิศ เหนือของอุโบสถหลังนี้แหละ นานแล้วนะครับ ผมจำได้ผมเคยมาครั้งหนึ่งมาดูกับทีมงานออสซาวนะครับ ส่วนพี่รุธแกก็จะลง อะไรเราตอนนั้นน่าจะเครื่องเสียงมั้ง โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วเอาเลยบ่ <laughs> ลอยไปไหนสองวัน
ไปสอบครับ
โอ้ขยันขยัน
สอบเสร็จก็ต้องมาทำงานต่อ
คือเกา ลอยไปเที่ยว2 วัน เย้
คนเราก็ต้องมีพักร้อนกันบ้าง
<laughs> เป็นไงเจ็บมือบ่ จะทำอะไรให้เจ็บมือเนี่ย ตู้ทับ โอ้โห <laughs> ขมักเขม้นกันเต็มที่เลยครับ โครงจอก็จะใกล้จะเสร็จแล้ว เอาเขาเปลี่ยนสถานที่บ่
ฮะ
เมื่อวานเห็นไลฟ์สดบอกทุ่งนาดิ จัดเต็มอีกแล้วครับ ที่บ้านบึงนครนะครับ วันนี้ลงตรง บริเวณ ลานกว้างครับใกล้วัดนะครับ แอดมินสวัสดีครับโอ้ ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กลับบ่ครับ ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้กลับบ่ เมื่อคืนได้มาไหม แอดมินประจำหน่วย12ล้อนะครับ สุดยอด อุ้ยทำหน้าให้มันสดชื่นหน่อยไป <laughs>
โอ้ยยิ่งสูงมันยิ่งเย็นน่ะ
ชั้นสุดท้ายครับขึ้นไปแล้ว
ที่เราไม่อยู่ภูเขาชุ่มฉ่ำ
เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่แม่แดดร้อนอย่างนี้
เราเป็นคนตัวน้ำแดดหรือเปล่า โรงงานอะไรครับนี่เป็นงานอะไร
งานอะไรอ่ะพี่รุ่นครับงานอะไรวันนี้
อ๋อ งานทำบุญครับผม ฝนตกไหมครับเมื่อวาน ฝนตกไหมครับเมื่อวาน ไม่ตก โชคดีแท้ ที่บ้านตกตอนกลางวันโอ้ลมแรงมากเลย
ตอนเที่ยงแล้วก็แล้วเลยตรงนั้น
โอ้ มาอย่างน่ากลัวเมื่อวาน
โคราชตกตั้งแต่เที่ยงยันเช้า เช้าอีกวัน
มีหมู่บ้านใกล้กันเนี่ยวัวตายตัวหนึ่งเนี่ยโดนผ่า อันตรายมากครับช่วงนี้ พายุ
พายุแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ
โอ้ยฟ้าลงบึ้ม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 เลยเมื่อวาน
แรง
เก่งโคตรมือหมุน
โอ้ แรงดีครับแรงดี เกินเดี๋ยวบอก ต้องเล็งให้มันได้มุมครับ อุ้ย <laughs> เกือบนิ้วมือ
เลยไม่เอามือไปลองดีๆ
<laughs> วันนี้ได้นัทวุฒิพาวเวอร์ครับ มาประจำการอยู่กับหน่วย 12 ล้อ ร้านค้ามาตั้งแล้วครับ อุ้ย อุ้ย แรงดีครับได้พัก2 วัน <laughs>
ถึง5 วัดมา2 วัน
เอาเปรียบเขาอย่างนี้แหละ เอาเปรียบเขาก็ต้องทำงานให้หนักกว่าเขาเด้อ
ยอยอแจ๋ว
ลุยต่อครับ สายแบก หมดครับพี่แปะ ตั้งไฟแล้วหน้าตู้ ขึ้นสลิงไว้ขึงจอแล้วครับ ขึงโครงจอ เอ๊ะวันนี้ฟ้าเปิดเนี่ย ดิ้นกันมันแน่นอนถ้าฟ้าเปิดแบบนี้ โอ้ FC มารอชมนู่นครับ ชมการติดตั้ง ใส่งัดใส่งัด นันทวันนี่มาที่บ้านนี้บ่อยครับ โอ้ยเป็นหยังคือซึมๆแท้ <laughs> ไหวไหมนี่ โอ้พี่แปะสายต่อครับ ประจำทีมงาน เอ้ย เอ้ย ลงตู้เบสเสร็จเรียบร้อยครับ สองฝั่งเลย นะครับ เร็วมากโครงจอก็เรียบร้อยแล้วครับ เหลือ ขึ้นป้าย แล้วก็ไฟประดับด้านบนจอครับ กำลังจะไปลงเสียงกลางนะครับ ฝั่งโน้น ทำงานกันไวจริงครับทีมงาน มาจาก รัตนะก็มาลงที่นี่ต่อเลยนะครับ เมื่อคืนเล่นฉายอยู่ที่อำเภอรัตนบุรี แอดมินตากล้องนะครับของหน่วย12ล้อ ลงมาพักกินน้ำกินท่าก่อนครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งดึงปลายไฟขึ้นนะครับ อู้ร้อนมาก นันทวันมาที่นี่บ่อยครับบ้านบึง แทบจะเป็นเจ้าประจำของที่นี่เลย คนเยอะด้วยครับที่นี่เต้นสนุกกัน โอ้วันนี้ฟ้าเปิดจริงๆครับ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อวานในเมื่อวานโอ้โหสุดยอด บรรยากาศนี่น่ากลัว ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าผ่าอู้ แต่ก็ไม่แน่นะครับวันนี้ อย่าเพิ่งชะล่าใจ หันจอไปทางทิศใต้ครับวันนี้ ลงจอใหญ่26 เมตรครับ หายเจ็บยังขาน่ะ หายแล้วซี่โครงอ่ะ <laughs> ก็เหลือแต่ขึ้น นั่งร้านเสียงกลางครับ ทั้งสองฝั่ง